สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีที่เรา random ในแต่ละครั้งนะคะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทาง เป็นกำลังใจเป็นแนวคิดข้อคิดดีๆกลับไปนะคะ การทำนายนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมเนาะพลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ไม่เก็บนำเอาไปคิดใส่ใจนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ และขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ รวมไปถึงคอมเมนต์ต่างๆนะคะ สำหรับคำทำนายผ่านเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เราจะมาในแนวความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นเนาะคนที่เดินจากคุณไปจบความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เราอยากรู้ว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาหาครอบครัว กลับมาหาคุณหรือว่าจบกับอีกฝ่ายหนึ่งไหมหรือจบกับมือที่สามไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขอพลังงานนะคะ เป็นเมสเสจจากไพ่ออราเคิลที่จะบอก กับคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ เรามาดูนะคะ ข้อความจากไพ่ออราเคิลนะคะ บอกกับเราว่าตอนนี้นะคะ ขอให้เราใช้เวลาอยู่กับตัวเองคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆสำหรับการตัดสินใจนะคะ เพราะบางทีถ้าหากอยู่ในสภาวะที่วุ่นวายนะคะ การที่เราจะตัดสินใจบางอย่าง มันอาจจะคิดหรือว่าหาหนทางไม่ออกนะคะ มันเหมือนกับว่าใช้เวลาสักพักปลีกตัวเพื่อคิดทบทวนกับการที่จะตัดสินใจกับเรื่องที่คุณกำลังจะทำจะตัดสินใจอยู่ณตอนนี้นะคะ Earthworm นะคะ ตัวนี้สื่อถึงว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังเนาะ ตอนนี้เหมือนกับเป็นพลังมาให้เรารู้ว่าถ้าณตอนนี้คุณอยู่ในโหมดหรือสภาวะที่ยอมแพ้ผิดหวังตัวนี้มาเตือนคุณว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะอย่าเพิ่งหมดหวังนะสิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณนะคะ Butterfly ตัวนี้นะคะเป็นไพ่ที่สื่อข้อความบอกว่าการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งในเรื่องที่ดีและไม่ดี ทั้งนี้มันอยู่ที่การที่เราจะรับกับการเปลี่ยนแปลงนั้นไหมนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อเนาะต่อมานะคะ Bat ตัวนี้นะคะค้างคาวเนาะเป็นข้อความที่บอกกับเราว่าจงยอมรับและปรับตัวนะคะ เพื่อที่รอจังหวะแล้วก็โอกาสของเรานะคะ Beaver นะคะ เป็นพลังงานของให้นึกถึงคนที่รักรวมไปถึงตัวเรานะคะ นึกถึงครอบครัวนึกถึงตัวเราประมาณนี้นะคะ นึกถึงสิ่งที่รักนะคะ แล้วก็ทำเพื่อสิ่งที่รักทำเพื่อตัวเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขอดูพลังงานของ คุณก่อนนะคะ ในสิ่งที่ไพ่จะบอกเนาะพลังงานของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ The Death Queen of Chariot Page of Pentacles นะคะ ถ้าดูแล้วว่า Death นะคะเป็นข้อความสื่อถึงการจบเพื่อที่จะเริ่มใหม่เนาะซึ่งมันเหมือนกับในลักษณะที่ข้อความที่ไพ่ขึ้นมาก็คือ The Butterfly นะคะ จบเพื่อที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมานะคะ Queen of Chariot นะคะ ตัวนี้มันสื่อถึงว่าความรู้สึกตัวนี้นะคะ มันก็สื่อได้สองลักษณะนั่นคือเก็บเอาความรู้สึกของเรากลับมาหาตัวเรามาดูแล take care ความรู้สึกของเรา เพื่อที่จะรอความรู้สึกนี้มอบให้กับคนที่เห็นคุณค่าในความรู้สึกของเรานะคะ ต่อมานะคะ Page of Pentacles นะคะ ก็คือเด็กถือเหรียญแหละ พลังงานตัวนี้บางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าเรามีของที่มีค่าอยู่ตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นที่จะดูแลนะคะ ถ้ามันไม่ได้สื่อถึงการเริ่มต้นในความสัมพันธ์มันอาจจะสื่อถึงว่าณตอนนี้มันเหมือนกับความต้องการที่เราอยากจะเริ่มต้น แต่เริ่มต้นตัวนี้นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของบางทีอาจจะเป็นการเริ่มต้นเพื่อที่กลับมาดูแลตัวเอง หรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงการเริ่มต้นเพื่อที่จะเขาเรียกว่า เรียนรู้หรือว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองก็เป็นไปได้เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนของไพ่ที่เราจะเปิดต่อไปนะคะ พลังงานของคุณนะคะ มันมีพลังงานของชาวราศีพิจิกเนาะถ้าคุณไม่ใช่ชาวราศีพิจิกนะคะ บางทีคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาหรืออาจจะเป็นเดือนที่มันอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันดีขึ้นสำหรับตัวคุณเนาะบางทีมันอาจจะจบลงไปแล้วแหละ แต่มองว่าภายในปีนี้ชีวิตเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ตอนนี้อาจจะยังเสียใจกับการเปลี่ยนแปลง แต่ภายในปีนี้แหละมองว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ส่วน Queen of Chariot ก็คือพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ก็จะมีราศีมีนกรกฎพิจิกเนาะแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน พลังงานของคุณบอกว่ามันมีการจบนะคะ เพื่อที่จะรอการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์อะมองว่าคุณได้จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณอะมัน สื่อถึงว่าถ้าคุณไม่เอาความรู้สึกมา ฮิวกลับมารักตัวเองเหมือนกับเป็นสภาวะที่แบบรวบรวมความรู้สึกต่างๆ ที่บางทีเราเคยอาจจะหยิบยื่นความรู้สึกนี้ให้กับใครบางคนนะคะ แต่ตอนนี้มองว่าความรู้สึกนี้มันกำลังไหลกลับมาหาตัวเรานะคะ กลับมาอยู่กับตัวเราในสภาวะที่มันปกตินะคะ เพราะว่ามันได้จบลงไปแล้วในสิ่งนั้น แล้วมันมีแบบไพ่การเริ่มต้นเข้ามานะคะ บางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าความรู้สึกคุณเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามันดีมันปกติ คุณก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสการเรียนรู้ให้กับตัวเองนะคะ ทีนี้มาดู พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณในความรู้สึกของคุณเนาะ พลังงานของเขานะคะ ได้ King of Wands นะคะ เป็นในลักษณะที่แบบว่า ถ้าคนคนนี้ทำอะไรนะคะ มันเป็นในลักษณะเขาจะเอาความรับผิดชอบหน้าที่ของเขามา เป็นอันดับแรกนะคะ คือเป็นในลักษณะที่แบบบางทีก็คือทำไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกที่แบบรัก แต่ทำด้วยเพราะความรู้สึกที่แบบมันเป็นหน้าที่อะไรประมาณนี้นะคะ Ace of Chariots มองว่ามีการเดินจากไปในความสัมพันธ์ ซึ่งตัวนี้มันอาจจะสื่อถึงว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทิ้งคุณไว้ข้างหลัง เขาได้จากคุณไปนะคะ ถ้าบางทีถ้ามันยังมีในเรื่องของการติดต่อพูดคุยนั้นอาจจะสื่อถึงว่าเขาพูดคุยติดต่อกับคุณ เพราะว่ามันมีในเรื่องของบทบาทหน้าที่บางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของครอบครัวที่มีลูกด้วยกัน มีบุตรด้วยกัน หรือมีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน มันอาจจะสื่อถึงติดต่อกันในเรื่องของงาน หรือว่าธุรกิจที่ทำร่วมกันก็เป็นได้นะคะ เพราะพลังงานต่อมาก็คือ Nine of Pentacles นั่นสื่อถึงว่าสิ่งที่เขาห่วงเขาก็ยังมีห่วงมีกังวลแหละ แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกที่แบบรัก แต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ผูกพัน เพราะดูแล้วเหมือนเขาเลือกที่จะออกจากจุดนี้นะคะ เหมือนเขาตัดสินใจที่จะเดินจากไป แต่ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรเนาะ เดี๋ยวมาดูไพ่ก่อนนะคะ ขอเปิดไพ่ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะเรื่องราวของเขา ที่รู้สึกต่อคุณนะคะ สัก10 ใบ ครบหรือยัง โอเค ไพ่ของเขานะคะความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณเนาะไปสี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้าเป็นพลังงานความมั่นคงความนิ่งนะคะ8 เหรียญเป็นพลังงานที่สื่อถึงการเอาใจใส่ในสิ่งที่เคยทำนะคะ10 ถ้วยนะคะเป็นพลังงานของความผูกพันความรู้สึกที่เป็นครอบครัวนะคะ1 เหรียญนะคะเป็นพลังงานที่แบบเขาเรียกว่าเป็นโอกาสใหม่ที่เปิดรออยู่นะคะหรือเป็นการเริ่มต้นใหม่การก้าวออกจากจุดเดิมเพื่อไปสู่จุดใหม่นะคะ The Magician นะคะ The Magician เป็นพลังงานของดาวพุธการสื่อสารนะคะ พื้นที่ไม่พอ The Emperor นะคะเป็นพลังงานของชาวราศีเมษนะคะสื่อถึงเขาเรียกว่าอำนาจความมั่นคงความที่แบบโฟกัสในความต้องการของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นในลักษณะที่ปราศจากเขาเรียกว่าความรู้สึกที่เรียกว่ารักเนาะ10 ไม้เท้านะคะเป็นพลังงานของการที่ยอมทำอะไรบางอย่างเพราะคิดว่ามันคุ้มค่าหรือบางทีถ้ามองในลักษณะความสัมพันธ์เหมือนพยายามที่จะประคับประคองแต่รู้สึกว่ามีความสุขไหมไม่มันกลับรู้สึกหนักอึ้งนะคะอันนี้คือพลังงานของไพ่ตัวนี้ เด็กถือดาบนะคะ Ace of Swords นะคะตัวนี้เป็นพลังงานข้อความที่บอกกับเราว่ามันเป็นในลักษณะที่แบบเขาเรียกว่าพร้อมที่จะลุยหรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าลักษณะที่แบบอย่ามาเอาของของเขาไปนะเขาพร้อมที่จะต่อสู้หรือบางทีมันอาจจะเป็นลักษณะภาวะอารมณ์ที่แบบเด็กๆนะคะก็ประมาณนี้ สี่เหรียญนะคะ Four of Pentacles มันเป็นพลังงานที่แบบรู้สึกว่ายังห่วงยังกังวลยังไม่อยากปล่อยอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ Queen of Wands นะคะพลังงานตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะมันเป็นในลักษณะที่แบบถ้าจะทำก็คือทำเพราะหน้าที่นะคะทำเพราะว่ามันเป็นในลักษณะที่แบบ หน้าที่ที่ถูกกำหนดให้ทำอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในสิ่งความรู้สึกของเขาณตอนนี้นะคะที่มีต่อคุณนะคะสี่ไม้เท้านะคะมันสื่อถึงความมั่นคงถามว่าความรู้สึกของเขาอ่ะเขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะแต่มันมีในลักษณะที่แบบว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ความรักไปหนุ่มสาวแต่มันมีความมั่นคงความมั่นคงตัวนี้มันอาจจะสื่อถึงว่า คือเขาเรียกว่านิ่งแล้วก็ยังคือในลักษณะที่แบบไม่ลืมอ่ะแต่ก็ไม่ได้แบบรักมากไปกว่านี้อ่ะแต่ก็ยังมีคุณอยู่ในใจนะคะอันนี้คือความรู้สึกของเขาเนาะซึ่งมองว่าการดูแลของเขาที่มีต่อคุณนะคะมันอาจจะดูแลในลักษณะที่แบบเป็นคนหนึ่งในครอบครัว นะคะความรู้สึกตรงนั้นที่เขามีอยู่ณตอนนี้เนาะเพราะมันเป็นในลักษณะที่แบบคือมีไพ่ The Emperor ขึ้นมานั่นหมายถึงว่าเขามีภาวะความเป็นผู้ใหญ่ แต่ความรู้สึกของเขาคนคนนี้นะคะมันไม่ใช่แบบความรู้สึกที่แบบ passion หลงไหลหรือว่ามีความรักเหมือนหนุ่มสาวที่มีต่อคุณแต่มันเป็นในลักษณะที่แบบว่าถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมี เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันมีครอบครัวหรือทำอะไรบางอย่างร่วมกันความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะมันเป็นเหมือนในลักษณะที่แบบผูกไว้อ่ะนะคะคือมันมั่นคงบางทีถ้าไม่ใช่ในเรื่องของงานหรือว่าธุรกิจที่มีต่อกันมันอาจจะมีบางอย่างแหละที่คุณกับเขาอ่ะทำไว้ร่วมกันตรงนี้ที่ถ้ามันมีการติดต่อกันอ่ะมันจะเป็นการติดต่อในลักษณะที่ไม่ใช่ความรักเพราะดูแล้วไพ่ของเขาอ่ะมีหนึ่งประตูมันเหมือนกับถ้าตัวนี้เป็นประตูใจเหมือนเขาเปิดใจของเขาเองให้กับคนอื่นไปแล้วพูดง่ายๆว่ามีอีกคนเข้ามาในใจเขาหรือเขาออกไปหาอีกคนนึงซึ่งเขาเจอแล้วมันจะประมาณนี้สำหรับเขาคนนี้นะเพราะดูไพ่ของคุณพลังงานของคุณก็คือมันได้จบความสัมพันธ์ไปละนะคะคุณก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่ตอนนี้คุณก็รวบรวมพลังความรู้สึกต่างๆกลับมาหาตัวคุณนะพยายามปรับให้มันเขาเรียกว่า ปรับอารมณ์ความรู้สึกจากที่เคยเสียใจผิดหวังให้มันกลับมาดีสู่สภาวะปกติของคุณเพื่อพร้อมที่จะเริ่มใหม่เหมือนกันอันนี้คือในลักษณะของคุณเนาะส่วนเขาเองอ่ะมันเป็นในลักษณะที่แบบว่าถ้าติดต่อถ้าคุยถ้าทำอยู่นะตอนนี้มันเหมือนกับทำเพราะความรับผิดชอบทำเพราะงานทำเพราะบทบาทหน้าที่แต่ใดแล้วในเรื่องของความรู้สึกคือเขาได้ทิ้งไปแล้วพูดง่ายๆว่าเขาได้เดินจากคุณไปแล้วอ่ะจบความสัมพันธ์ไปแล้วและตอนนี้คือในลักษณะที่แบบว่าเขาอยู่กับตัวเขาณตอนนี้คือเขาโอเคแล้วเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความรู้สึกเขาตอนนี้ต่อคุณต่อครอบครัวมันเป็นในลักษณะที่แบบผูกพันต้องติดต่อต้องพูดคุยในลักษณะที่แบบอาจจะยังมีบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือในเรื่องของทรัพย์สินธุรกิจที่คุณกับเขาอ่ะมีร่วมกันมันถึงทำให้เขาต้องยังพูดคุยติดต่อกับคุณอยู่นะคะอันนี้คือในลักษณะของเขาคนนั้นเนาะที่แบบ รู้สึกแล้วก็คอนเน็กยังมีปฏิสัมพันธ์กับคุณอยู่นะคะเพราะถ้าถามว่าตัวเขาเป็นห่วงคุณไหมห่วงที่เป็นห่วงเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าธุรกิจอ่ะหรือว่าสิ่งที่คุณกับเขามีร่วมกันบางทีมันอาจจะสื่อถึงลูกก็ได้ ยิ่งถ้าคุณมีลูกกับเขานะคะที่แบบเขายังคอยติดต่อคอยพูดคุยคอยสอบถามบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าสอบถามความเป็นอยู่หรือว่ายังคงพูดคุยกับลูกพูดง่ายๆว่ามีลูกเป็นศูนย์กลางในการที่ติดต่อพูดคุยกันแต่ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะ เขาได้มีคนใหม่เข้ามา ในความรู้สึกในหัวใจเขาแล้วอ่ะพูดง่ายๆว่าในใจเขาอ่ะถ้ามองในเรื่องความรักความสัมพันธ์อ่ะเขามีคนใหม่แล้วแล้วคนใหม่นี้คือค่อนข้างที่จะขี้หวงเขาด้วยหึงด้วยหวงด้วยและไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆด้วยนะคะอันนี้คือในลักษณะของคนใหม่ที่เขากำลัง คุยคุยคบคบอยู่นะคะหรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าเขาไปมีครอบครัวใหม่ตัวนี้ก็เป็นไปได้เนาะเพราะในลักษณะของคุณกับเขาอะถ้ามันไม่ได้มีในเรื่องของธุรกิจหรือผลประโยชน์ที่จะต้องติดต่อกันอะมันอาจจะสื่อถึงว่าลูกก็ได้ที่มันยังทำให้เขายังเป็นห่วงที่แบบว่าต้องพูดคุยต้องแบบเข้ามาดูแลรับผิดชอบเพราะเขาต้องมีความรับผิดชอบในส่วนบทบาทหน้าที่ของเขาในความที่เป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นคน อาจจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของแบบลูกอะนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะอันนี้ก็คือพลังงานไพ่ที่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปที่เดินออกจากความสัมพันธ์เนาะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณยังเป็นครอบครัวนะคะ ก็คือยังมีการติดต่อพูดคุยกับคุณอยู่แหละนะคะ ยังอยากที่จะพูดคุยติดต่ออยู่ แต่มันเป็นในลักษณะที่แบบมีผลประโยชน์ร่วมกัน ถ้าไม่ใช่งานไม่ใช่ธุรกิจ อาจจะมีบางอย่างที่แบบเขายังรอผลประโยชน์ตรงนี้อยู่ยังหวงผลประโยชน์ตรงนี้อยู่ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของลูกนะคะเขายังต้องการที่แบบอยากจะดูแลตรงนี้อยู่มันเหมือนกับ มันยังให้ประโยชน์กับเขาอยู่อ่ะ อันนี้คือในลักษณะของคนคนนี้นะคะ ที่คุณอาจจะยังลังเลว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงยังมาติดต่อยังมาพูดคุย ทั้งๆที่จบกันไปแล้ว หรือทั้งๆที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์เพื่อไปคบกับอีกคนใหม่ คุณอาจจะมีคำถามในใจว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะกลับมาหาคุณและครอบครัวนะคะคำตอบจากข้อความของไพ่นะคะไพ่บอกว่าคุณน่ะเปรียบเสมือนคนในครอบครัวที่เขามีอยู่ณตอนนี้เพราะหนึ่งด้วยบทบาทหน้าที่ ถ้าไม่ใช่ธุรกิจ ถ้าไม่ใช่ผลประโยชน์ร่วมกัน เพราะมันสื่อถึงว่าเขารอผลประโยชน์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นบุตรหรือเป็นลูกนะคะ ที่แบบเขาเรียกว่าต้องร่วมกันรับผิดชอบ ตรงนี้มันยังทำให้เขายังต้องติดต่อในความรับผิดชอบตรงนี้กับคุณอยู่ แต่ในเรื่องหัวใจของเขาอ่ะเหมือนเขาเปิดประตูให้คนใหม่เข้ามาแล้ว อันนี้คือในลักษณะของเขาคนนี้นะคะ ทีนี้อยากรู้ว่า ความสัมพันธ์กับ เนี่ยไพ่ขยาย หนึ่ง เหรียญเนาะอยากรู้ว่า เขาเปิดให้ตอนไหนนะคะ คนคนนี้คนที่ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในหัวใจของเขาเนาะ โอ้ ได้หนึ่งดาบ7ดาบ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ถ้ามองดูแล้วคนคนนี้นะคะ บางทีความสัมพันธ์ระหว่างเขาอ่ะกับอีกคนนึงอ่ะมันอาจจะมีการคบซ้อนระหว่างที่คบกับคุณอยู่ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินจากคุณไป อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่ามันขึ้นมา7ดาบนะคะ การตัดสินใจของเขาเนาะการตัดสินใจของเขาคือมันเป็นในลักษณะที่แบบตัดสินใจไปคบกับคนคนนี้ซึ่งคนคนนี้ก็คือน่าจะเป็นในสภาวะที่เขายังไม่ได้จบกับคุณนะบางทีมันอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณกับเขายังเป็นครอบครัวยังคบกันอยู่ เขาเปิดประตูใจหรือเขามีใครอีกคนนึงเข้ามาแล้ว จนสุดท้ายนะคะเขาเลือก ในลักษณะที่ขอ ไปกับคนใหม่ก็คือคนใหม่ที่เขาเปิดประตูใจให้นี่แหละนะคะ ซึ่งมองว่าใดๆแล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งคุณนะคือยังไม่ได้แบบตัดขาดเลยทีเดียวอ่ะเพราะว่าคุณยังมีประโยชน์ก็คือยังพยายามที่จะยึดไว้ในลักษณะที่แบบ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องลูกน่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือผลประโยชน์ที่เขารอจากคุณอยู่นะคะ อันนี้คือในลักษณะของคนคนนี้เนาะอันนี้ก็คือที่ไพ่บอกมานะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะว่า อยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อเนาะ ถ้าในลักษณะของเขานะคะ มองว่าเขานึกถึงประโยชน์ความสุขของเขาเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเขาถึงเลือก เลือกที่จะจากคุณไปเพื่อที่จะไปหาอีกคนหนึ่งที่ให้ความสุขกับเขา นะคะ แล้วเขามองว่าณตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองมันเป็นในลักษณะที่แบบถ้าเกิดว่าเขากลับมา คือมันเป็นในลักษณะที่แบบยังมีปัญหาความขัดแย้งกับคุณอยู่ มันเหมือนในลักษณะที่แบบ ช่วงที่คบกับคุณอ่ะบางทีมันอาจจะมีปัญหาทะเลาะความเกิดความขัดแย้งกันบ่อยครั้ง มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะออกไปหาความสุขให้กับตัวเอง จนเขามาเจออีกคนหนึ่งซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเริ่มต้นในระหว่างที่ยังคบกับคุณอยู่ ยังไม่จบความสัมพันธ์กับคุณ หรือพูดง่ายๆว่ามันเป็นการคบซ้อนแหละแอบคบกันในระหว่างที่มีคุณอยู่นะคะ จนสุดท้ายเขาเลือกตัดสินใจเพราะคนคนนั้นให้ความสุขเขามากกว่า เขาก็เลยเดินจากคุณไป แต่ยังตัดกันไม่ขาดยังมีการติดต่อพูดคุยกับคุณอยู่ มันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเขาอยากจะกลับมาไหม เพราะเขายังติดต่อพูดคุยกับคุณนะคะ แต่ใดๆแล้วสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเป็นในลักษณะที่แบบเขาพูดคุยกับคุณ เพราะว่ายังมีผลประโยชน์กับเขาอยู่ มันเป็นในลักษณะที่แบบเขารอผลอะบางทีถ้าไม่ใช่ธุรกิจ บางทีมันอาจจะสื่อถึงลูกก็ได้ที่เขายังเป็นห่วง ถ้ามีลูกด้วยกัน ถ้าไม่มีมันสื่อถึงว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขากับคุณร่วมสร้างกันมาเนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ คือพูดได้ง่ายว่ายังอยากที่จะ ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ก็เลยยังมีการพูดคุยกับคุณตามบทบาทแล้วก็หน้าที่แต่มันไม่ใช่ความรักที่เขามีต่อคุณ อันนี้ก็คือในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้มาดู คำแนะนำดีกว่าเนาะใครจะให้คำแนะนำอะไรคุณดี ขอคำแนะนำหน่อย คำแนะนำที่ไพ่จะบอก ไพ่บอกคุณว่าก็คือให้เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองนะคะ ประมาณว่าเป็นคนเด็ดเป็นความเด็ดเดี่ยวที่เกิดจากตัวคุณได้แล้วนะคะ เป็นในลักษณะนี้ เป็นในลักษณะที่แบบว่าจงเข้มแข็ง ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน ถ้าคุณรู้จักวิธีจัดการ คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ประมาณนี้นะคะไพ่ขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็ Knight of Wands ตัวนี้บางทีอาจจะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าความรักดีๆ ที่แบบ อาจจะเข้ามาหาคุณก็เป็นได้นะคะ Seven of Pentacles นะคะ ถ้ามีรักครั้งใหม่นะคะ ให้เปิดใจเรียนรู้นะค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไปนะคะ แล้วก็ move on ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแสงสว่างนั่นก็คือโอกาสใหม่ๆ ถ้ามองเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าโอกาสใหม่ๆ มันกำลังรอคุณอยู่แสงสว่างรออยู่ข้างหน้านะคะ ให้เชื่อเถอะว่าตัวนี้ The Justice นะคะไพ่บอกว่าให้เชื่อในเรื่องของผลของการกระทำถ้าคุณทำดีแล้ว สักวันหนึ่งความดีนั้นจะกลับมาหาคุณ ในส่วนเขาก็เช่นกัน เขาทำอย่างไรเขาก็จะได้รับผลเช่นนั้นเช่นกันนะคะ แค่รอเวลาเท่านั้นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องเล่าจากไพ่ในวันนี้นะคะ พลังงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีราศีพิจิกเนาะราศีเมษนะคะ ราศีตุลนะคะ ที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีที่เกี่ยวข้องก็จะมีคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ส่วนธาตุนะคะ มีทั้งธาตุน้ำธาตุน้ำก็จะมีชาวราศีมีนกรกฎพิจิกเนาะแล้วก็ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีชาว ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมก็มีนะคะธาตุลมก็จะเป็นมิถุนตุลกุมมีทุกธาตุแหละนะคะ แต่ราศีพลังงานที่ขึ้นมาหลักๆ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ พิจิก ตุลนะคะ พิจิกตุลเมษนะคะ ซึ่งบางทีมันอาจจะสื่อถึงเดือนที่แบบมีผลหรือว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ มองว่าคุณกับเขาคนที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะได้จบกันไปแล้วแหละ ตอนนี้คุณพยายามที่แบบจะรวบรวมความรู้สึกของคุณที่แบบเคยให้ความรักเขาไป เคยให้หลาย ๆ อย่างเขาไปกลับมาหาตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาฮิวตัวเองเพื่อที่จะพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่สำหรับเขาคนนี้นะคะ คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ คุณอาจจะมองว่าเขายังติดต่อเขายังคอยส่องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นกับคุณว่าเขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมาหาคุณกับครอบครัวไหมนะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นบอกว่าถ้าเขาติดต่อมา นั่นคือไม่ใช่ความรักนะ แต่เขาติดต่อมาเพราะบทบาทหน้าที่งานหรือบางอย่าง ที่มันทำให้เขาต้องติดต่อกลับมาเพราะใดๆแล้วอ่ะเขาเลือกที่จะทิ้งคุณไปข้างหลัง เพื่อที่จะเดินไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหาชีวิตเขา ที่จะทำให้ชีวิตเขามีความสุข อันนี้คือสิ่งที่คนคนนั้นเลือกนะคะ ที่ในความรู้สึกของเขาอ่ะเขารู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นครอบครัว นะคะ ครอบครัวแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นความรักในเชิงชู้สาวแล้วนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบผูกพันมากกว่านะคะเขาอาจจะติดต่อคุณเพราะเรื่องงาน เพราะว่าเขายังรอผลประโยชน์ที่เขาเคยทำอ่ะ นะคะ บางทีมันอาจจะหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆ ที่คุณกับเขาเคยสร้างร่วมกันมาแหละเขายังรอตรงนี้อยู่นะคะ ตัวนี้ห่วงตัวนี้มันอาจจะเป็นถ้าไม่มีลูกด้วยกันไม่มีบุตรด้วยกัน มันอาจจะสื่อถึงว่าห่วงในธุรกิจหรือบางอย่างที่ทำร่วมกันกับคุณอ่ะ มันถึงทำให้เขาต้องคอยติดต่อคอยพูดคุยคอย เขาเรียกว่าวนกลับมาหาคุณ แต่มันยังไม่ใช่ความรักที่เขาอยากจะกลับมาคืนดีหรือกลับมาหาคุณ อันนี้คือในลักษณะของเขาคนนั้น เพราะเขาได้เขาเรียกว่ามีคนอื่นเข้าไปในหัวใจเขาแล้วอะนะคะ แล้วคนคนนั้นก็คือที่เขาเลือกเป็นในลักษณะที่แบบให้ความสุขกับเขานะคะ และ เป็นในลักษณะที่แบบว่า คบซ้อนในระหว่างที่มีคุณอยู่ด้วยเนาะแต่ใดๆคือเขาก็ไม่ได้ปล่อยคุณอะเพราะคุณยังมีผลประโยชน์กับเขาอยู่ ผลประโยชน์ตัวนี้นะคะ ถ้าเหรียญตัวนี้มันไม่ได้สื่อถึงลูก มันอาจจะสื่อถึงธุรกิจหรือว่าสิ่งที่คุณกับเขาร่วมสร้างกันมา ตัวเนี้ยมันยังทำให้เขาไม่ปล่อย จากมือจากคุณนะในที่นี้ก็คือไม่ปล่อยมือมันหมายถึงว่ายังมีการติดต่อ ยังมีการพูดคุยอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีสิ่งหนึ่งที่แบบยังเป็นตัวเชื่อมระหว่างคุณกับเขาที่ยังจะต้องมีการพูดคุยติดต่อกัน ถ้าไม่ใช่ลูกอาจจะเป็นทรัพย์สินที่สร้างร่วมกันมา ตัวนี้ หรือบางทีอาจจะเป็นธุรกิจที่เขายังรอผลประโยชน์อยู่ นะคะ อันนี้มันก็เลยยังทำให้เขาติดต่อคุณอยู่ แต่กับคนใหม่ที่เขามีความสัมพันธ์นะคะ ถามว่าจบกันไหมไม่ได้จบนะคะ เขาก็ยังอยู่กับคนใหม่ที่เขาเลือก ซึ่งคนคนนั้นค่อนข้างที่จะหวงเนาะ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยให้เขากลับมาหาคุณง่ายๆด้วย อันนี้คือในลักษณะนั้น สิ่งที่ไพ่บอกกับคุณ จงเข้มแข็งนะคะ ก็ยืนหยัดด้วยตัวเองนะคะ โอกาสใหม่ๆกำลังจะมานะหมายถึงในเรื่องของความรัก ถ้าเข้ามาก็ค่อยๆเรียนรู้ปลูกต้นรักไปนะคะ แล้วก็มูฟออกจากความผิดหวังได้แล้วนะ เพราะแสงสว่างรอคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความสุขใหม่ๆแหละมันรอคุณอยู่ข้างหน้าให้มูฟออกจากความเศร้านะคะ และให้รู้ว่านะคะ ใครทำอะไรไว้มันก็จะได้รับผลเช่นนั้นแหละ The Justice ขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคำทำนายผ่านไพ่ที่เรา Random นะคะ message จากไพ่ Oracle ที่บอกเนาะมันเหมือนกับว่าการตัดสินใจอะไรนะคะ ลองอยู่กับตัวเองทบทวนสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะเพราะสิ่งดีๆกำลังจะเปลี่ยนเข้ามาหาคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะถ้าคุณมองในเรื่องถึงความเสียใจที่เขาเดินจากไปคุณก็จะเสียใจแต่ถ้าคุณมองในด้านบวกว่าโอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆที่คุณจะมีความสุขมากกว่าเดิมกำลังจะเข้ามาคุณก็จะมีความสุขเนาะ Butterfly นะคะ Bat ตัวนี้ก็คือค้างคาวบอกให้เราปรับตัวนะคะแล้วก็ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วนะคะกลับมารักตัวเองแล้วก็ครอบครัวที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้มีความสุขโชคดีทุกๆคนค่ะ